วัสดีครับสมาชิกทุกคน
까 오늘은 아, 문 총재님께서 수많은 고문을 받으시면서 사, 사선을 넘나드는
วันนี้ จะ ศึกษาโดยมีศูนย์กลางที่การถูกทำทารุณกรรมเจ็ดครั้งของคุณพ่อที่แท้จริง
그런 입장에서 하늘 앞에 하신 유명한 기도 두 번째의 내용을
การอธิษฐาน
소개해 드리도록 하겠습니다.
เพื่อปลอบโยนพระเจ้า
지난 시간에는 문 총재님께서 원수를 사랑하는 기도를 하셨다는 말씀을 들었습니다.
เมื่อครั้งที่แล้ว คุณพ่อนั้นได้อธิษฐานและให้อภัยกับศัตรู
오늘은 그 두 번째 시간으로서
ในวันนี้ เราจะพูดถึง
어, 어떤 기도를 하셨느냐 하면
การอธิษฐานเพื่อปลอบโยนพระเจ้าของคุณพ่อที่แท้จริง
하나님을 위로해드리는 기도를 하셨다고 하는 것입니다. 그러니까 정말 얼마나 많은 고문을 받으셨어요.
คุณพ่อนั้นได้รับการทารุณกรรมอย่างมาก
얼마나 그 많은 고문을 받으면서 정말 한 단계 한 단계를 넘으면서 어떨 때는
ในขณะนั้น คุณพ่อนั้นโดยผ่าน การทารุณกรรมแต่ละขั้นแต่ละขั้นตอน
죽었다가 다시 살아나고 까무러쳤다가 다시 살아나는 그런 과정을 계속 이제
โดยผ่านขบวนการเหล่านั้น
반복하신 거 아닙니까?
ก็ตลอดเวลาคุณพ่อนั้นเหมือนกับตายไปแล้ว
그렇게 죽음의 사선을 넘어서면서
แล้วก็ฟื้นขึ้นมาอีก
정말 인간으로서는
จริ งแล้วนั้น
도저히 견딜 수 없는
มันเป็นสิ่งที่ยากมนุษย์ธรรมดานั้นไม่สามารถที่จะผ่านสิ่งเห
그런 고문을 통과하면서
ล่านี้ไปได้เลย
많은 기독교 목사들과 잡혀온 사람들은 살려달라고
แล้วก็คนที่
하늘 앞에 기도했고 했지만
ไม่ว่าจะเป็นผู้นำศาสนา
우리 문총재님 참아버님께서는 그런 기도를 하지 않고 오히려
มากมายนั้น เขาเองนั้น ก็ไม่สามา รถที่จะทนกับการถูกทรมานเช่นนี้ได้
하나님을 위로해드리는 기도를 하셨다고 하는 겁니다.
แม้กระทั่งคุณพ่อเอง คุณพ่อเอง
어떻게 위로해드리는 기도를 하셨느냐면
ในส ถานการณ์เช่นนั้น คุณพ่อก็ยังปลอบประโลมหัวใจของพระเจ้า
하나님,
คุณพ่ออธิษฐานว่า
나는 괜찮습니다.
พระเจ้า ผมไม่เป็นไร
하늘 부모님,
โปรดวางใจเถิด
마음 편히 계십시오. 예, 나는 반드시 이 고문과 시련을 이겨냅니다.
ผมนั้น จะเอาชนะ
나는 다른 사람이 아니라 하나님의 아들입니다.
ความทุกข์
하나님의 아들로서 기필코 내가 이 시련을 딛고 승리하겠습니다.
การถูกทรมานเช่นนี้ได้
오히려 하늘이 걱정할까봐 염려하시면서
คุณพ่อนั้นเป็นห่วงพระ เจ้า
하나님 앞에 당당하게
แล้วก็อธิษฐานต่อเบื้องหน้าของพระเจ้า
하나님을 위로해드리는
ป ลอ
기도를 했다고 하는 것입니다.
บประโลมหัวใจของพระเจ้า แม้ในขณะที่อยู่ในสถาน
하나님께서는
การณ์แห่งความทุกข์ทรมานเช่นนั้น
선생, 우리 문선명 선생께서 고문을 당할 때 어디에 계셨겠습니까?
จริงแล้ว
그 욥이
พระเจ้าอยู่เคียงข้าง
어려운 시련을 통과할 때
ผมทุกครั้ งที่ผมถูกทรมาน
하나님이 입회하셨고
ภาพนั้นเปรียบเสมือนแม่
사탄이 입회하에 사탄이가 직접 고문을 하지 않습니까? 그러니까 참 아버님도 그런 노정을 통과하셨다는 것이죠. 사탄이가 시험을 할 때
เวลาที่ซาตานนั้น
하나님도 정말 참 아버님께서 그 시련을 잘 넘어갈 수 있도록
ทำกา รทดสอบผม ทำ ทำการทดสอบคุณพ่อ
바로 옆자리에 계셨다고 하는 것입니다.
เพ ราะนั้นพระเจ้าก็อยู่ที่นั่นด้วย
그런데 그 고문이 얼마나 얼마나 지독한지
พระเจ้าก็อยู่เคีย งข้างผมทุกครั้ง นั้นโดยผ่านกา
고문 하나하나 당할 때마다
รทรมาน การทารุณกรรมใน
죽음의 단계를 넘어야 되거든요.
แต่ละขั้นแต่ละขั้นนั้น มัน รุนแรงอย่างมาก
이제 그런 모습을 하늘 부모님께서 자기 아들이 그렇게 고문을 당하는 장면을
เพราะนั้นในส ภาพเช่นนั้น ที่ผมถูกทรมาน เพราะ นั้นพระเจ้านั้นอยู่เคียงข้างผมทุกครั้ง
옆에서 바로 지켜보시면서 어떠하셨겠습니까?
แล้วพระเจ้านั้นจะรู้สึกเช่นไร
그 모습은 마치 세 살짜리 아기가
คือสภาพนั้นในขณะนั้นเปรียบเสมือนแม่
불에 타 죽는 모습을 엄마가 기둥에 묶이운 채 보는
ที่ถูก มัดติดไว้กับเสา และต้องเห็นลูกวัยสามขวบของตนถูกไฟคอกตายต่อหน้าต่อตา
모습과 같다고 하는 것입니다. 그래서 그것을 바라보시는 하나님의 심정이
จิตใจของพระเจ้าที่ต้องผ่าน
얼마나 얼마나
ที่ต้องเฝ้ามองเช่นนั้น
찢어, 찢어졌겠는가 하는 거 한번 생각해 보십시오.
จะเจ็บปวด แสนสาหัสเพียงใด
아, 아, 세 살짜리 아기가 불에 타 죽습니다.
แล้วลูกสามวัยสามขวบที่ถูกไฟคอก
근데 원수가 그 엄마의 손을 기둥에 묶어 놓았습니다.
ตาย แล้วก็ศัตรูนั้นได้
그러니까 아들이 저렇게 불에 타 죽는 모습을 그 엄마가 지켜보면서
ผูก ผูกมัดแม่ ไว้อยู่ติดกับเสา แล้วแม่ในขณะนั้นที่เห็นลูกกำลังถูกไฟคอกตายนั้น
차라리 내가 죽었으면 좋겠다.
หัวใจของแม่นั้นจะเป็นเช่นไร
엄마, 나 살려줘.
เพราะนั้นลูกนั้นก็จะบอกกับแม่
너무너무 아파. 그 고통으로 몸부림치는
ลูกนั้นในขณะที่ถูกไฟ คอกอยู่ หรือ ว่า
아기의 모습을 바라보는 그 엄마는
ลูกเองนั้น ก็จะร้องเรียกแม่ช่วยด้วยแม่ช่วยผมด้วย
그 마음이 어땠을까요?
เพราะนั้นแม่นั้นมีในหัวใจของแม่นั้นจะเป็นเช่นไร
그 심정이 어땠을까요? 이것이 바로 문총재가
และ นี่เอง
고문을 당할 때
เช่นกันในขณะที่คุณพ่อกำลังถูกทารุณกรรม
그것을 바라보시고 지켜보셨던
พระเจ้าซึ่งอยู่เคียงข้างคุณ
하나님의 모습이 아니었나
พ่อ
하는 것입니다.
พระเจ้านั้นจะรู้สึกเช่น ไรพระเจ้าหัวใจของพระเจ้านั้นจะเป็นเช่นไร
그럴 때 그렇게 참
ในขณะที่เห็นภาพเช่นนั้น
죽음의 사선을 넘어서 고문을 할, 고문을 할 때 오히려 다시 죽었다 깨어나면 하나님 앞에
ในขณะที่คุณพ่อ ถูกทรมาน
위로해드리는 기도를 했다고 합니다.
เช่นนั้นคุณพ่อเองก็อธิษฐานเพื่อปลอบประโลมหัวใจของพระเจ้า
예수님께서는 십자가상에서 어찌하여 나를 버리시나이까라고 기도했지만
เช่นเมื่อเช่นเดียวกับพระเยซูที่ทรงอธิษฐานบนไม้กางเขนว่าเหตุใดพระองค์จึงทอดทิ้งข้าพระองค์
아버님은 하나님이여, 나는
แต่คุณพ่อกลับอธิษฐานว่าขอแต่พระองค์
괜찮습니다. 마음 편하게 계시옵소서라고 하는 기도를
ผมไม่เป็นไร โปรดวางใจเถิด
했다고 하는 것입니다. 이 장면에서
ในสภาพเช่นนี้
사탄도
แม้แต่ซาตานเองก็ยังซาบซึ้งและก็หลั่งน้ำตา
합병을 해가지고 사탄까지도 눈물을 흘렸다고 하지 않습니까? 이 모습이야말로 진정한
นี่เองคือ
하늘의 아들인 성자의 모습인 것입니다.
เป็นตัวแทนของนักบุญที่แท้จริง
나 어렵다, 힘들다,
เป็นบุตรของพระเจ้าที่แท้จริง
하나님 나 살려주시옵소서 하는 기도가 아니라
การอธิษฐานที่บอ กว่าผมนั้นยากลำบาก
하나님 나 괜찮습니다.
ผมนั้นทุกข์ทรมาน
나 당신의 아들입니다.
โปรดช่วยผมแต่คุณพ่อ นั้นไม่ได้อธิษฐานเช่น
내가 이러한 고문 때문에, 이러한 시련 때문에
นั้น ผมได้รับความ ทุกข์ทรมาน
절대로 나의 미션을 포기하지 않습니다.
ผมก็จะไม่ยอมแพ้ต่อภารกิจ
아버님, 하늘 부모님,
และความรับผิดชอบที่ได้รับ
편하게 계시옵소서.
ขอพระองค์นั้นโปรดไว้วางใจ
오히려 하나님을
ผมไม่เป็นไร
위로해드리는 기도를 했다고 하는 것이
คุณพ่อนั้นอธิษฐานเช่นนี้ต่อพระเจ้า
이게 문총재의 유명한 기도 중에 한 가지인 것입니다.
และนี่คือการอธิษฐานที่เป็นที่เลื่องลือ
내 사정이 딱한 것을 너무나도 잘 아시는 하나님이신데
อย่างหนึ่งของคุณพ่อที่แท้จริง
어떻게 하나님 보고 멈춰달라고 기도하겠느냐?
การอธิษฐาน พระ เจ้านั้นทรงรู้ดีถึงสถานการณ์ของผ
그러시면서 하시는 말씀이 내가 멈춰달라는 기도를 하면 그것은
ม แล้วผมจะกล้าอธิษฐา นขอให้
사탄 앞에 진 기도가 되고
หยุดการทรมานเช่นนั้นได้อย่างไร
내가 메시아의 미션을 포기하는 것과 같은 입장이 된다라고
การอธิษฐานขอให้หยุดนั้นหมายถึงว่ามันเป็นการอธิษฐานที่ยอมแพ้ต่อซาตาน
말씀하셨습니다. 그래서 이제 이제 이 사탄이가 그 고문을 했던 그, 어, 뭡니까? 그 사람이 하늘의 사탄의 대표 아닙니까? 천사장 루시엘이 직접 와서 이제 고문을 했기 때문에
เพราะว่า โดยผ่าน
하나님께 대한 사탄이가 이제 독을 합니다.
ซาตานนั้ นซาตานเข้ามาเพื่อ
우리가
ที่จะ
성경 욥의 노정을 보면 잘 알잖아요.
ทดสอบคุณพ่อแล้วก็ให้
사탄이가 그냥
ทำการทารุณก รรม
욥에 대한 시련을 다, 시련을 하지 않습니까?
โดยผ่าน ศัตรู
모든 재산을 다 뺏어가고 자식들을 뺏어가고, 어?
เช่นเดียวกับ
아내, 아내와 어, 정말 헤어지게 하고
โยบที่เหมือนกับว่า ได้ รับ
모든 것을 다
ความยากลำบาก
뺏어가는데도 불구하고 욥이
โยบเอง
굴복하지 않지 않습니까?
ที่ถูก
그러니까 나중에는
แย่งชิงสมบัติแม้กระทั่งภรรยาก็ถูกแย่งชิงไป
사탄이가 하나님 앞에 얘기하잖아요.
แต่ว่าโยบเองนั้นก็ยังคงที่จะรักษา
정말 이 사람이야말로 진정한 하나님을 믿는 사람이라고 고백을 하지 않습니까?
ควา มศรัทธาในพระเจ้าอยู่
그와 마찬가지로
แม้ว่าจะ ต้อง
아버님께서 그런 고문의 노정을 다 하나하나
เอ่ อได้รับ แล้วก็พบกับสถานการณ์เช่นนี้
통과해가, 통과해가면서
อย่างที่
하나님을 위로하는 기도를 하고
ไม่ง่ายในการที่จะยอมรับ แต่โยบก็ยังคงรักษาศรัทธา
원수를 위해서 용서하는 기도를 할 때
นั้นไว้ เช่นเดียวกัน ในประ วัติศาสตร์ที่ผ่านมาท่านเคยเห็นบุคคลเช่นนี้หรือไม่
사탄이가 하나님께 대한 고백입니다. 하나님,
เมื่อเห็นคำอธิษฐานและการใช้ชีวิตที่รักแม้กระทั่งศัตรู
역사 이래 이런 분을 보셨습니까?
ก็รู้ได้อย่างแท้จริงว่าบุคคลผู้นี้คือผู้ที่มีคุณสมบัติอย่างแท้จริงที่จะเป็นพ่อแม่ที่แท้จริง
원수를 사랑하는 기도와 그 생활을 볼 때 과연 이분이야말로 참 부모가 될 수 있는
การแก้ ไขสิทธิบุตรหัวปีได้สำเร็จแล้ว
자격이 있습니다. 사탄이가 인정하는 겁니다.
ซาตานพยายามทุกวิถีทางที่จะช่วงชิงสิทธิอำนาจของพ่อแม่ที่แท้จริง
그래서 고문은 정말 메시아로서의
และแย่งชิงอธิปไตยของ
사명을 인수받는 인계식인 것입니다.
ประเทศไปให้ได้
그럴 때 비로소 장자권 복귀가 여기서 이루어지는 것입니다. 사탄은 어떻게 하든지
ซาตานนั้น
메시아로 오신 참부모의 권한을 빼앗고
จะพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะช่วงชิงอำนาจของพ่อแม่ที่
국가의 주권을
แท้จริง
빼앗으려고 했던 것입니다. 그래서 정말 우리들의 자세, 이런 음, 참부모님의 노정을 지켜보면서 우리들의 자세는 뭐냐?
เมื่อ เรา ได้ดูได้รู้ถึง
자기 레벨에 해당되는 원수를 사랑해야 된다고 하는 것입니다.
สถานการณ์แล้วก็ชีวิตของคุณพ่อที่แท้จริง ท่าทีของพวกเรา
아버님은 국가적인 차원을 넘어서 세계적인 차원에서
นั้น เราต้องรักศัตรูที่อยู่ในระดับเดียวกับเรา
사탄으로부터 직접 시험당하는
และต้องอธิษฐาน ด้วยหัวใจ
그런 어, 과정을 거치지 않습니까?
ปลอบโยนต่อพระเจ้าว่า
예수가 광야에 나가서 사십 일 금식하면서 사탄 앞에 세 번이나 시련을 받지 않습니까?
พระเจ้าทรงยาก ลำบากมากเพียงใด เช่นเดียวกับพระเยซู
그러니까 우리는 아버님은 어, 인류의 메시아로서의 그런 노정을 가셨지만 오늘 우리는 우리 레벨에 맞는 원수가 찾아오는 것입니다.
ที่ไปใน หนทาง ของการรักศัตรู เพราะนั้นเช่นเดียวกับเรา เราเองนั้น
때로는 남편을 통해서,
ก็มีศัตรู บางครั้งศัตรูของเราก็จะเป็น
때로는 아내를 통해서,
ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือว่า
때로는 이웃을 통해서,
เป็นภรรยาหรือว่าเป็นคนข้าง
때로는 자기 가인을 통해서, 아벨을 통해서
เอ่อ คนใกล้เคียง
자기 레벨에 해당되는 원수가 반드시 찾아옵니다.
คนข้างเคียงก็ตาม ในฐานะสตรี เอ่อ ศัตรูเหล่านี้จะต้องมาหาเราอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้น
그래서 우리는 우리 레벨에 해당되는 원수를
เรานั้นต้องรัก ศัตรูที่อยู่ในระดับเดียวกับเราให้ได้
사랑해야 된다고 하는 것입니다. 그래서 우리도 우리 레벨에서 하나님께서 얼마나 얼마나 수고를 많이 하십니까?
และในฐานะขณะ นั้น เราต้องอธิษฐานด้วยหัวใจที่สามารถที่จะปลอบประโลม
라고 위로의 기도를 해야 되고, 내가 어떤 상황에서도 나는 이것을 이겨낼 수 있습니다.
หัวใจของ พระเจ้าให้ได้ ว่า ไม่ว่าในสถานการณ์ที่ยาก ลำบากเพียงใด
아버님이 이겨낸 것처럼 저도 이겨내겠습니다.
ผมนั้นหรือฉันนั้นจะ
하나님께서 참고 나오신 것처럼
เอาชนะสิ่งเหล่านี้ให้ได้
참고 견디고 승리하겠습니다.
ผมนั้นจะอดทนและเอาชนะ
그런
ผมนั้น
마음의 자세를
จะ
가져야 한다고 보는 것입니다.
อดทนและเอาชนะให้ถึงที่สุด
예, 우리 문총재님 참아버님 말씀을 읽어보겠습니다.
เราต้องสามารถที่จะ ปลอบประโลมหัวใจของพระเจ้าเช่นนี้ให้ได้
죽더라도 인류 앞에 남기고 가야 할 사상.
อุดมการณ์ ที่ต้องฝากไว้ต่อหน้ามวลมนุษยชาติ
선생님이 고문을 받으면서 아이쿠 하나님의 뜻이고 무엇이고 힘이 들어 못하겠다, 다 포기한다
แม้ต้องตายจาก ไปก็ตาม คำพูดของคุณพ่อ หากในขณะที่อาจารย์ถูกทรมานและพูดว่า
했더라면 거기서 끝장났을 것입니다.
โอ้ยแม้จะเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า
거기에서 어떤 생각을 했느냐 하면
แต่ลำบาก เหลือเกิน ทำต่อไปไม่ไหวแล้ว ขอยอมแพ้ ทั้งหมด
세계가 망하기 전에 내가 망하는 자리에 들어갈 수 없다.
ถ้าเป็นเช่นนั้น ทุกอย่างก็คงจะจบสิ้นตรงนั้น แต่ในตอนนั้น
세계가 남아있는 한 나는 남아있을 것이다.
ผมกลับคิดว่า
어떤 고문,
ผมไม่อาจจะล้มลงก่อนที่โลกจะล่มสลาย
죽을 사지에 부딪힘을 당하더라도
ตราบใดที่โลกยังคงอยู่
하나님의 이름으로
ผมก็จะต้องอยู่ต่อ ไป
하나님의 뜻을 남기기 위해서 싸울 것이다.
แม้จะต้อง เผชิญกับการทรมาน
이런 생각을 했다고요.
หรือเสียง หรือเสี่ยงถึง ความตาย
그것은 뭐냐 하면
ผมจะต่อสู้ในนามของพระเจ้า
하나님 편에서 하나님을 대신해서 내가
เ พื่อฝากไว้
싸운, 사탄과 싸우는 것입니다.
ซึ่งพระ ประสงค์ของพระองค์ นั่น คืออะไรหรือ
만약 거기에서 레버런드 문이 졌다면 어떻게 되겠어요?
นั่นคือการต่อสู้กับซาตานในฝ่ายของพระเจ้าแทนพระเจ้า
오늘의 통일교회는 남아있지 않았을 것입니다.
หากเลเวอเรนมูนพ่ายแพ้ ณจุดนั้นแล้วอะไรจะเกิดขึ้น
그런 가운데 아무리 죽음의 교차점에 섰더라도
ในวันนี้ก็คงไม่มี โบสถ์แห่งการรวมเป็นหนึ่งหลงเหลืออยู่
하나님의 이름으로
อีกต่อไป
하나님이 같이 하기 때문에
แม้ยืนอยู่ณจุดตัดของความตาย
승리해 나온 것입니다.
แ ต่เพราะ
사랑하는 식구 여러분,
ทำในนามของ
사탄이가 제일 좋아하는 것은 뭐냐면
พระเจ้า และเพราะพระเจ้าอยู่เคียงข้าง
메시아로 오신 문총재 참 아버지께서
ผมจึงสามารถออกมาด้วยชัยชนะได้
자신의 사명을 포기하게 하는 것입니다. 오늘 우리들도 자신의 사명이 힘들면, 자기 책임이 너무 버거우면,
ฉะนั้นเราเอง เช่นกัน เมื่อเรารู้สึกว่าความรับผิดชอบที่เราได้รับนั้นมันยากมันหนักมาก
힘들면 포기하려고 하지 않습니다. 이럴 때 우리는 어떻게 극복할까요?
และเรานั้นจะสามารถเอาชนะมัน ได้ไหมเราจะยอมแพ้มันเหรอ
아버님은 고문을 받으면서 이렇게 극복하셨는데 나보다 더
เราต้องคิดว่าคุณพ่อที่แท้จริงนั้นได้รับ
어렵고 힘든 자리에서 이렇게 극복하셨는데
การทรมาน ทารุณกรรมขนาดนี้ และคุณพ่อยังเอาชนะสิ่งเหล่านี้ได้
하나님은 육천 년이라는 기나긴 역사 세월 동안 참고 또 참고 또 참아오셨는데
คุณพ่อนั้นอดทน อดทนแล้วก็อดทน
내가 이런 과정을 참고 견디고 극복하면서
เพราะฉะนั้น เราเอง
아버님이 이런 사정을 갖고 있었구나.
จะต้องอดทนแล้วก็เอาชนะได้
아버님도 이런 고생을 했구나.
เมื่อทำเช่นนี้ เราสามาร
하나님도 육천 년 동안 이렇게 고생을 했구나.
ถที่จะเข้า ใจหัวใจของพระของคุณพ่อได้เช่นกัน
그렇게 하나님의 입장을 경험하고 참 아버님의
ว่าคุณพ่อเองก็อดทนแล้วก็ยากลำบาก ผ่านความยากลำบาก
어려움을 생각하게 되면
อดทนแล้วก็เอาชนะสิ่งเหล่านี้หัวใจของคุณพ่อเป็นเช่นนี้นี่เอง
어떤 시련도 다 넘어갈 수가 있다고 하는 것입니다.
เพราะฉะนั้นมันจะสามารถทำให้เรานั้นเข้าใจหัวใจของคุณพ่อที่แท้จริง
다음 내용입니다.
ได้
그때 이북에 있는 공산당하고 이북에 있는 기독교가 하나 되어 가지고 나를 죽이려 했다고요.
และสามารถที่จะ เอาชนะได้
그런데 죽으라는
ในเวลา นั้นพรรคคอมมิวนิสต์ทางเหนือและคริสเตียนในเกาหลีเหนือ
레버넌 문은 죽지 않았다. 레버넌 문을 죽이려고 했던 사람들이 나와 보니까 죽었다는 것입니다.
ร่วมมือ กันเพื่อพยายามฆ่าผม แต่สุดท้ายเลเวอเรนมูนที่ถูกบอก
인간들이 자기의 힘을 다해 감옥에 가두었지만
ให้ ตายกลับไม่ตาย กลับกลายเป็นว่า
하나님한테 감옥이 있어요?
คนที่พยายามฆ่าเลเวอเรน มูน
나는 오히려 감옥을 통해서
ตั้งหากที่ตาย
전도를 한 것입니다.
แม้ว่ามนุษย์
거기는
จะใช้พลังทั้งหมด
공산세계이기 때문에
ขังผมไว้ในคุก
입으로는 전도 안 되어 있습니다.
แต่สำหรับพระเจ้าแล้ว
전도하게 안 되어 있습니다.
มีคุกอยู่หรือมีเรือนจำอยู่
그러나 죽음이 교차되는 그런 자리에서도 하나님의 뜻을 남겨야 되고
หรือ กลับกัน ผม กลับใช้เรือนจำนั้นเป็นสถาน ที่ประกาศพระ
세계 인류가 남아있는 한 내가 남아있어가지고 죽은 영혼들을
คำ เนื่องจากเป็นโลก ของคอมมิวนิสต์การ
하나님의 이름으로 만들겠다는 이 신념 하나 가지고
ประกาศศาสนา ด้วยปากนั้นเป็นไปไม่ได้
나오는 그 길을
แต่ถึงจะอยู่ในจุดที่ต้อง
하나님이 협조한 것이
เผชิญกับความตาย ผมก็ยังคง
역사적인 실증이라는 것을
ต้องสืบสานเจตจำนงของพระเจ้าไว้ให้ได้
여러분은 확실히 알아야 되겠습니다.
ตราบใดที่มนุษยชาติยังอยู่ผมก็จะอยู่
그러니 여러분은 죽더라도 이 인류 앞에 있어서 그런 사상을
และจะไม่ เปลี่ยนวิญญาณที่ตายแล้วให้กลายเป็น
남기고
และจะ เปลี่ยนวิญญาณที่ตายแล้วให้กลายเป็นคนของ
가야 된다고 하는 것입니다. 참 놀라운 말씀 아닙니까?
พระเจ้า ด้วยความเชื่อมั่นเพียงอย่างเดียว
그렇잖아요.
ผมได้เดินไป ในหนทางนั้น
정말 그런
และพระเจ้าก็ทรงร่วมมือกับผมใน
어려운 과정을, 어려운 고문의 노정을
หนทางนั้น สิ่ง
통과하고
ซึ่งสิ่งนี้เป็นข้อพิสูจน์ทางประวัติศาสตร์ที่พวกท่านต้องตระหนักไว้อย่างแน่นอน
또 감옥에 들어가지 않습니까? 상상할 수 없는 또 어려움이
ดังนั้นพวกท่าน
감옥에서 있었습니다.
เองก็ต้องละทิ้งอุดมการณ์เช่นนี้ไว้ต่อหน้า
그런데 오히려 감옥을 통해서 전도를 한 겁니다. 한 사람 한 사람 찾아 세우고 열두 제자를 찾아 세우지 않습니까?
มนุษยชาติแม้ว่าต้อง ตายก็ตาม
이런 것을 보면 정말 아버님께서 말씀하신 것처럼 죽더라도 인류 앞에 남기고 가야 될 사상이 뭡니까? 내가 죽더라도
เพราะนั้น แม้ว่า
정말 마지막 순간까지 내가 생이 다하는 날까지 하나님의 뜻을 남겨야 되겠다.
ในเวลานั้น ไม่ว่าสถานการณ์อะไรก็ตาม
인류가 남아있는 한 내가 한
เรานั้นจะต้องละทิ้ง
사람이라도 한 영혼이라도
อุดมการณ์เช่นนี้เอาไว้ เราจะ ต้องทิ้งอุดมการณ์เช่นนี้เอาไว้ต่อหน้ามนุษย
내가 살리고 가겠다. 그런 마음을
ชาติแม้ว่าเราจะต้องตาย
가져야 된다고 하는 것입니다. 여러분, 우리가 한번 죽으면 그것으로 끝나잖아요.
เราจะต้องคิด ได้เช่นนี้ จริงแล้วถ้าเราตายมันก็จบลง
다시 인간의 육신을 통해서 부활한다는 것은 얼마나 어려운 일인지 모르는 겁니다.
ใช่ไหมทุกสิ่งทุกอย่าง
그래서 우리는 건강해야 돼요.
เรานั้นจะไม่ สามารถที่จะออก กลับคืนมาได้อีก
오래오래 살아야 돼요.
เรานั้นจะต้องมีสุขภาพที่
그래가지고 내가 목숨이 붙어 있는 한
แข็งแรง เรานั้นจะต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงเพื่อที่จะมีชีวิตที่ยืนยาว
한 사람의 영혼이라도
เพราะว่าเรานั้น
구하고 가겠다. 그런 마음을 가지고 살아야 된다고 하는 것입니다.
จะสามารถที่จะ
다음 내용입니다.
ช่วยมนุษยชาติได้
끝날 심판에서 남은 사상.
เราจะต้องมีหัวใจเช่นนั้น
끝날 심판에서 남아질 사람이 어떤 사람인가? 이는 하나님과 예수의 서러운 심정을
ผู้ที่จะเหลือรอดในวันแห่งการพิพากษาครั้งสุดท้าย
어느 놈보다도 더 잘 알고
ผู้ที่จะเหลือ รอดในวันพิพากษาครั้ง
또한 그를 누구보다도 사랑할 수 있는 사람일 것입니다.
สุดท้ายได้นั้นคือ ใคร คือผู้ที่สามารถเข้าใจจิตใจอันแสนเศร้าและเจ็บปวดของพระเจ้า
이런 하나님의 심정을 알아야만 그 심정을 통해서 하나님의 이념에 통할 수 있고
และพระ เยซูได้ดีกว่าใครทั้งหมด และสามารถรักพระองค์
그럼으로써
ได้มากกว่าใครทั้งหมด
원수를 이 천지간에서 몰아낼 수 있는 힘이 나온다는 것입니다.
ต้องเข้าใจถึงจิตใจของพระเจ้า
예수가 십자가상에서도 원수를 위해서 복을 빌어줄 수 있는
จึงจะสามารถเข้าถึงอุดมการณ์ ของพระองค์ ผ่านจิตใจนั้น ได้
담대한 마음을 가질 수 있었던 것은
และ จากสิ่งนั้นเองจึงเกิดพลัง
하나님의 심정이 그의 가슴 속에서
ที่สามารถขับไล่ศัตรูออกไปจากสวรรค์และแผ่นดินได้
언제나 강하게 용솟음쳤기 때문입니다.
เหตุที่พระเยซูสามารถอธิษฐานอวยพรเพื่อศัตรูของพระองค์แม้อยู่บนไม้กางเขน
그래서 예수께서는 죽음을 앞에 두고서도 능력있는 태도를
เป็นเพราะ ว่าจิตใจของ
보일 수 있었다는 것입니다.
พระเจ้าได้พลุกพล่านอย่าง แรงกล้าอยู่ในอกของพระองค์ตลอดเวลา
놀라운 말씀 아닙니까? 다시 말씀드리면 어떤
ดังนั้นแม้จะต้องเผชิญกับความตาย
역경 속에서
พ
예수님처럼
ระเยซูก็สามารถแสดงท่าทีอัน
참 부모님처럼
สง่างามได้
원수를 위해서 복을 주로 빌어주는 마음을 가지면, 원수를 그런 원수에 대해서 용서하는 마음을 가지면,
ถ้าเกิดว่าเราสามารถมีหัวใจ
그런 원수에 대해서 긍휼한 마음을 가지면
ที่จะสามารถให้ อภัยกับศัตรูได้ อยู่ตลอดเวลา
하나님의 심정이 자신의 가슴 속에서 강하게 우러나온다는 것이죠.
พระ เยซูนั้น พระเยซูนั้นมีหัวใจเช่นนั้น
그래서 기도 중에 기도는
เป็นเพราะว่าอะไร เพราะว่า
원수를 용서하는 기도고,
หัวใจของพระเจ้า
사랑 중에 사랑은 뭐냐면
ที่มีอยู่ในสายเลือดของพระเยซู นั้น
원수까지도 사랑하는 사랑입니다.
พลุกพล่านออกมา พระ เยซูนั้นจึงสามารถที่จะ
그래서 내가 원수를 용서하는 마음,
มีหัวใจแห่งการ
원수를 긍휼하게 보는 마음,
ให้อภัยกับศัตรูได้
원수를 사랑하는 그런 마음을 가지면 그 마음과 사랑과 심정이 하나님의 사랑과 심정과 똑같기
ถ้าเกิดว่า
때문에
เรานั้นสามารถที่จะให้
하나님이 도와주지 않으면 않을 수 없다는 겁니다.
อภัยกับศัตรู มีหัวใจเช่นนั้นได้
따라서
นั่นหมายถึงว่าหัวใจของเรานั้นเหมือนกับหัวใจของพระเจ้า
우리는 어떠한 억울한 자리에서도
เพราะนั้นพระเจ้าก็จะทำงาน
하나님의 억울함을 생각하면
พระเจ้า ก็จะทำงานกับเรา
하나님께서 힘을 주시고 영계에 계신 아버님께서 힘을 주시고 용기를 주시며 주신다는 겁니다.
ถ้าเกิดว่าเรานั้นมีหัวใจเช่นนี้
다음 내용입니다.
ในการที่จะให้อภัยกับศัตรูได้เช่นกัน
예수님이 원수에게 복을
เพราะ นั้นพระเจ้าแล้วก็คุณพ่อที่แท้จริงก็
빌 수 있었던 이유.
จะเข้ามาแล้วก็ทำงานกับเรา
예수님은 원수를 대해서 복을 빌었습니다.
ให้หัวใจให้เราสามารถที่จะเอาชนะได้
양손 양발에 목을 못을 박고 머리에 가시관을 씌운 그들을 대해서
เหตุใดพระ เยซูสามารถอธิษฐานอวยพรให้แก่ศัตรูได้
복을 빌었습니다.
พระเยซูทรงอธิษฐานอวยพรแก่ศัตรูของพระองค์
창으로 옆구리를 찌르는 무모한 원수들을 대해서 복을 빌었습니다.
แม้ว่า พวกเขาจะตอกตะปูที่พระพระหัตถ์
왜 그랬느냐?
และพระบาทของพระองค์
그것은 아버지께서 최대의 정력을 기울이시고
แม้พวกเขาจะสวมมงกุฎ หนามให้กับพระองค์
심중에 애절한 사정을 거치신 수고의 결과로 지어진 사람이라는
แม้พวกเขาจะ ใช้หอกแทงสีข้างของพระองค์อย่างโหด
사실을 잘 아시기 때문에 복을 빌 수 있었습니다.
ร้าย เหตุใดพระองค์จึงสามารถอวยพรให้กับเขาได้
아시겠습니까? 하늘의 사정을 지니고 오신 예수님께서는
เพราะ พระองค์ทรงรู้ดีว่ามนุษย์ นั้นคือผลลัพธ์แห่ง
당신이 비록 원수로부터 반대받는 입장에 있었지만
ความ ทุ่มเทพยายามสูงสุดของพระเจ้า เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรง
하늘의 본연의 심정을 더듬어 볼 때
สร้างขึ้นมาด้วยความรักอันลึกซึ้งและเจ็บปวดที่สุด
하나님께서 온갖 정력을
พระเยซู
다 기울여졌다는 인연이 있는 인간이었기 때문에
ทรงแบกหัวใจของ สวรรค์แม้จะถูกปฏิเสธและต่อต้านจากศัตรู
그들에 대해서
แต่เมื่อสัมผัสถึง
복을 빌지 않을 수가 없었다고 하는 것입니다.
หัวใจที่แท้จริงของพระเจ้าพระองค์ไม่อาจที่จะไม่อธิษฐานเพื่ออวยพรให้มนุษย์เหล่านั้นได้
사랑하는 식구 여러분,
เพราะพวกเขาคือสิ่งที่ชีวิตพระเจ้าทรงสร้างขึ้นด้วยสุดกำลังแห่งความ
죄는 미워하되 사람은 미워하지 말고 긍휼을 베풀라는 말을 들어보셨죠?
รักนั่นเอง
여러분, 사람을요, 나쁘게 보면
เมื่อเราเห็นคนที่ทำความชั่ว
내가 나빠집니다. 나의 심령이 나빠져요.
หัวใจของเรานั้นก็จะรู้สึกชั่วร้ายไปด้วย
어떤 상황에서도 용서를 하고
ไม่ว่าในสถานการณ์ใด
미워하지 말고
เรานั้นจะต้องไม่
그 사람에 대해서 긍휼을 베풀라고 했습니다.
เกลียดหรือว่าไม่มีหัวใจที่ชั่วร้าย
그렇잖아요? 그 사람의 죄가 나쁜 것이지
กับบุคคลใด
그 사람 자체는
กับใครก็ตาม
하나님의 창조의 인연으로 말미암아 태어난 존재입니다.
เพราะว่า
물론 중간에 잘못 들어졌지만
เราต้องรู้ว่า มนุษย์นั้นแต่ละคนนั้นถูกสร้างมาด้วยความรักของพระเจ้า
하나님께서 한 인간 한 인간을 창조할 때
มนุษย์แต่ละคนแต่ละคนนั้น
얼마나 애정을 갖고 얼마나 크신 한
พระเจ้ารักและทุ่มเท
본의 심정을 갖고 인간 한 사람 한 사람을 창조해 나오셨습니까?
อย่าง สุดกำลัง ในการสร้างมนุษย์ แต่ละคน
그러니까 그 사람의 죄가 문제지
เพราะฉะนั้น
그 사람 자체를 나쁘게 보지 말라는 거예요.
เมื่อเรามองบุคคลที่ชั่วร้าย เราจะต้องมอง ว่าคนนั้นไม่ใช่คนที่ชั่ว
그러면 그 사람을 나쁘게 보지 않으려면 어떻게 되느냐 하면
ร้ายแต่ว่าการ กระทำของเขานั้นเองที่เป็น สิ่งที่ชั่วร้าย
죄와 사람은 분간해야 돼요.
เราจะต้องแยกแยะ
죄는 용서할 수 없습니다.
ว่าคน
죄는 제거해야 됩니다.
<coughs> กับการกระทำ เพราะนั้นการกระทำที่ชั่วร้ายนั้น
죄는 정말로
นั่นคือบาป
뭡니까? 우리가 대처를 해야 되지만은
เพราะฉะนั้นการ
그러나 그 사람 자체는, 그 본연의 인간 자체는
ทำบาปนั้นมันจะต้องผ่าน มันจะต้องมีการชดใช้มันถึงจะสามารถได้รับ
그 사람에게도 본심이 있고 본성이라는 것이 있기 때문에
การชำระได้ แต่ว่าบุคคลนั้น
그 사람을 불쌍하게 보라고 하는 것입니다.
บุคคลนั้นมี จิตใจเริ่มแรก เพราะฉะนั้นเราจะต้องมองว่าบุคคลโดยผ่านหัวใจ
그래도 저 사람도 저 사람은 나에게 원수지만 그럼에도 불구하고
โดยผ่านจิตใจเริ่มเริ่มแรกของบุคคลนั้น
하나님의 아들인데,
นั่นแหละคือ เขานั้นคือบุตรของพระเจ้า
하나님의 딸인데,
เขาคือบุตรสาวบุตรชายของ
그렇게
พระเจ้า
창조 본연의 입장에서 그 사람을 미워하지 말고
เมื่อเรามองเช่นนี้ เรานั้น จะต้องไม่เกลียดชัง
긍휼을 베풀라고 하는 것입니다.
แล้วก็จะ ต้องรัก
그래서 여러분,
คนคนนั้น
내가 원수를 가지면요,
รักทุกๆคนได้
나의 심령이 손해를 봅니다.
ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกเกลียดชัง
그러니까 내가 내 앞에 원수가 있더라도 그 원수를 원수로 생각하지 말고
ศัตรู เรานั้นเองก็จะ หัวใจของเรานั้นก็จะ
오히려 용서하고
มีสิ่งเป็นหัวใจที่จิตเป็นจิตใจที่ชั่วร้ายเกิดขึ้น
뭡니까? 긍휼을 베풀고 불쌍하게 보라고 하는 것입니다.
ด้วย เพราะนั้นเราจะต้องไม่ทำสิ่งนี้
그럴 때
เราจะต้องไม่มองสิ่งนี้
우리가 하나님하고 참결혼하고 정이 드는 것이고
เรานั้นจะต้อง มองทุกๆคน ว่าเป็นบุตรชายบุตรสาวของ
하나님과 참부모님의 고난의 노정을 우리가
พระเจ้า และเราก็จะ ต้องรู้สึกถึงความเมตตา
상속받아가지고
รัก แล้ว ก็ช่วยเหลือเขา
승리할 수 있다고 하는 것입니다. 우리가 참 부모님의 이런
แต่การกระทำที่ชั่ว ร้ายนั้น เอ่
흥남 감옥의 노정이라든지
อเราต้องแยกแยะสิ่งนี้ให้ถูก
또한 이렇게 부모님의 노정을 통해서
การ กระทำที่ชั่วร้ายนั้น เอ่อเป็น สิ่ง
많은 것을 우리가 공부하게 되는 것입니다.
ที่มา จากซาตานเพราะฉะนั้นมันจะต้องได้รับการชดใช้เพื่อที่จะถูกชำระบาป
우리가 참 아버님의 노정과 참 어머님의 노정을 공부하는 것은
เพราะนั้น เอ่อเราได้
아, 참부모님이 이렇게 수고하셨다라는 것도 우리가 공부해야 되겠지만
เรียนรู้ถึงชีวประวัติแล้วก็เส้นทางของคุณพ่อที่แท้จริงและคุณแม่ที่แท้จริง
참부모님께서 승리하셨던 그 비결을 나도 상속받아서
เพราะนั้นเราจะต้อง
내가 주어진 현실에서 어떻게 그것을 극복하고 승리하느냐 하는 것이
สืบทอด เคล็ดลับใน การที่คุณพ่อนั้นเอาชนะสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร
중요하다고 보겠습니다. 오늘 말씀은 여기에서 마치겠습니다.
นี่คือสิ่งสำคัญ เมื่อเราได้รู้สิ่งนี้แล้วเราจะต้องนำมาใช้
감사합니다.
ขอบคุณมากครับ